เพชรยนต์สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับอ้ำอีกแล้วนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์สาขา2นะคะตั้งอยู่บนถนนเสรีไทยเลยจากปากซอยเสรีไทย 95 มาเพียง 20 เมตรเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะจะพามาชมรถสวยนะคะ เป็นรถ Honda HR-V นะคะรุ่น 1.8 EL นะคะคันนี้นะคะเป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะ มีซันรูฟมาให้เรียบร้อยนะคะ เรียกได้ว่าออปชั่นจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะ ราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะ คันนี้นะคะหากลูกค้าท่านใดนะคะกำลังมองหาอยู่นะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมรอบๆคันเลยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดรีวิวรถสวยๆทุกคันเลยนะคะ ของทางบริษัทเพชรยนต์นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
สำหรับคันนี้นะคะเป็นรุ่น 1.8 EL นะคะ ราคาขายอยู่เพียงแค่ 739,000 บาทนะคะ ไมล์วิ่งใช้งานมาเพียงแค่ 75,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ในส่วนของกระจังหน้านะคะ เป็นสีดำเงานะคะ ตกแต่งด้วยโลโก้และแถบโครเมียมนะคะ ด้านล่างนะคะกันชนเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับในส่วนของไฟคู่หน้านะคะ เป็นไฟแบบ Full LED นะคะ ปรับระดับไฟสูงไฟหน้านะคะ สูงต่ำอัตโนมัติ แล้วก็มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ล้อแม็กนะคะเป็นแม็กอลลอยนะคะ ขนาด 18 นิ้วนะคะ คันนี้ลูกเจ้าของเดิมเขาเปลี่ยนเป็นล้อแม็กลายนี้ลายใหม่มาให้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ สำหรับในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ เป็นสีขาวนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ สำหรับในส่วนของมือจับนะคะ เป็นโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับกุญแจระบบ Immobilizer นะคะ เป็นกุญแจอัจฉริยะเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถเอากุญแจใส่ไว้ในกระเป๋านะคะ แล้วก็ กดที่มือจับนะคะ สามารถเปิดประตูรถได้เลยนะคะ ในส่วนของมือจับด้านหลังนะคะ จะออกแบบมาให้เรียบเนียนไปกับตัวรถแบบนี้เลยนะคะ สำหรับในส่วนของด้านท้ายนะคะ คันนี้ไฟท้ายจะเป็น LED นะคะ แล้วก็ไฟหรี่นะคะ จะเป็นแบบหลอด LED เรียบร้อยนะคะ ให้ดูกันใกล้ๆเลยนะคะ สำหรับในส่วนของ ด้านบนนะคะ จะมีสปอยเลอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 และมีที่ปัดน้ำฝนด้านกระจกหลังให้เรียบร้อยนะคะ คันนี้สามารถเติมน้ำมัน E85 ได้นะคะ ประหยัดมากๆเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของกล้องมองภาพขณะถอยก็มีมาให้เรียบร้อยค่ะ นะคะ คันนี้นะคะ เสาอากาศด้านบนนะคะ จะเป็นแบบครีบฉลามนะคะ ให้ดูรอบๆคันกันก่อนเลยนะคะ สำหรับในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะคะ โครงสร้างด้านท้ายนะคะ ฝากระโปรงเดิมนะคะ จากโรงงานนะคะ ไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุนะคะ ไม่เคยเปลี่ยนฝากระโปรงนะคะ รอยหัวน็อตต่างๆ ไม่เคยถูกไขนะคะ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระนะคะ ค่อนข้างจะกว้างขวางนะคะ บรรทุกของได้เยอะจริงๆนะคะ สำหรับคันนี้อเนกประสงค์มากๆนะคะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ จะมีตัวถาดรองขึ้นรูปนะคะ มาจากโรงงานให้นะคะ คันนี้ อุปกรณ์มีมาให้ครบนะคะ สภาพสวยมากๆนะคะ สำหรับ HR-V คันนี้นะคะ เบาะนะคะ สามารถปรับพับแยกนะคะ ได้นะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่การเก็บสัมภาระให้มากขึ้นได้นะคะ ปรับพับแยกได้นะคะ แล้วก็สามารถปรับราบนะคะ เป็นแนวเดียวกับ ด้านท้ายนะคะ หากมีสัมภาระที่มีขนาดยาวนะคะ สามารถใส่ได้เลยนะคะ สะดวกสบาย เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังกันนะคะ สำหรับมือจับนะคะ ถูกออกแบบมานะคะ ให้กลมกลืนกับตัวรถแบบนี้เลยนะคะ ออกแนวสปอร์ตเลยทีเดียวนะคะ สำหรับแผงประตูด้านข้างนะคะ เป็นบุหนังนิ่มนะคะ สีดำนะคะ เดินตัดด้วยด้ายสีขาวนะคะ มือจับเป็นโครเมียมนะคะ สำหรับ ในส่วนของเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังแท้นะคะ สีดำแบบนี้นะคะ เบาะมีขนาดใหญ่นะคะ นั่งสบายนะคะ มีพนักวางแขนนะคะ สามารถเปิดปิดได้ พับเก็บได้นะคะ ด้านบนนะคะ ยังมีไฟสำหรับอ่านหนังสือให้นะคะ อ่านแผนที่นะคะ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ กว้างนะคะ บรรทุกได้เยอะแน่นอนนะคะ ในส่วนของความปลอดภัยนะคะ ด้านหลังมี side Curtain Airbag นะคะ เป็นม่านหลังนะคะ เป็น Airbag ให้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ สำหรับด้านบนเพดานนะคะ เป็นตัว Sunroof นะคะ ขนาดใหญ่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของด้านหน้ากันนะคะ สำหรับห้องโดยสารด้านหน้านะคะ จะเป็นสีดำนะคะ ตกแต่งด้วย โครเมียมแบบนี้นะคะ เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถนะคะ ตัวกระจกนะคะ เป็นกระจกกดปุ่มออโต้นะคะ สามารถกดทิ้งไว้นะคะ ปรับลงเองได้นะคะ เบาะภายในนะคะ ฝั่งคนนั่งนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ตัวนี้เป็นปรับแบบแมนนวลนะคะ ยังไม่ใช่ไฟฟ้า เบาะไฟฟ้าจะมีแค่ด้านคนขับเพียงด้านเดียวนะคะ ด้านหน้าคอนโซลหน้านะคะ จะเป็นแผงแอร์ยาวแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของคนนั่งนะคะ ในส่วนของคอนโซลกลางนะคะ ยังมีจุดเชื่อมต่อ power outlet ให้นะคะ 1 ช่องนะคะ มาพร้อมกับช่องวางของนะคะ ด้านล่างนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายให้นะคะ เดี๋ยวเราไปสตาร์ทรถชมกันดีกว่านะคะ ว่ามีออปชันอะไรบ้างภายในนะคะสำหรับด้านคนขับนะคะ แผงประตูด้านข้างนะคะ จะประกอบไปด้วยปุ่มกดกระจกไฟฟ้านะคะ คู่หน้าเป็นแบบออโต้นะคะ แล้วก็มีปุ่มปรับนะคะ กระจกไฟฟ้านะคะ สำหรับในส่วนของเบาะฝั่งคนขับนะคะ จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าแบบ8ทิศทางนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำขนาดใหญ่นะคะ นั่งสบายอกกระชับตัวนะคะ ไม่เมื่อยนะคะ แล้วก็ยังมีตัว แอร์แบ็กให้นะ แอร์แบ็กด้านข้างให้2ฝั่งทั้ง2ฝั่งด้วยนะคะ ลองสตาร์ทรถชมกันนะคะ คันนี้นะคะ ปุ่มนะคะ เป็นปุ่มกดสตาร์ทนะคะ เป็นปุ่ม push start เรียบร้อยนะคะ เหยียบเบรกนะคะ กดปุ่มนะคะ เครื่องยนต์ทำงานเลยนะคะ ทันทีนะคะ สำหรับในส่วนของมาตรวัดนะคะ เป็นมาตรวัดแบบดิจิตอลเรืองแสงนะคะ มาพร้อมกับจอแสดงผล MID นะคะ แสดงผลการขับขี่นะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ3ก้านนะคะ เป็นมัลติฟังก์ชันทั้ง2ฝั่งเลยนะคะ ด้านซ้ายควบคุมเครื่องเสียงนะคะ ด้านขวาเป็นระบบ Cruise Control นะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับ Paddle Shift นะคะ ให้ด้วย ด้านซ้ายนะคะ ด้านล่างนะคะ จะเป็นปุ่มรับสายวางสายโทรศัพท์นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธนะคะ เพื่อไม่ให้อันตรายในการขับขี่นะคะ ด้านขวานะคะ จะเป็นตัวควบคุมนะคะ จอแสดงผล MID นะคะ สำหรับในส่วนของเครื่องเสียงนะคะ เป็นเครื่องเสียงหน้าจอระบบสัมผัสนะคะ ขนาด 7 นิ้วนะคะ เชื่อมต่อกับบลูทูธนะคะ แล้วก็ยังสามารถใช้นะคะ เป็นจอแสดงผลนะคะ ขณะเข้าเกียร์ถอยนะคะ เป็นจอแสดงภาพขณะถอยให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนในส่วนของระบบแอร์นะคะ เป็นแอร์ออโต้นะคะ สามารถกดปุ่มออโต้นะคะ เพียงปุ่มเดียวนะคะ ทำงานเลยนะคะ ตรงคอนโซลกลางนะคะ จะเป็น เกียร์อัตโนมัตินะคะ ตกแต่งด้วยวัสดุ Piano Black นะคะ พร้อมกับตัวโครเมียมนะคะ หัวเกียร์นะคะ ระบุหนังนะคะ เบรกมือนะคะจะเป็นปุ่มกดอยู่ตรงคอนโซลกลางนะคะ ใช้งานง่ายนะคะ มีช่องวางแก้วน้ำให้2ช่องนะคะสำหรับตัวที่วางแขนนะคะ สามารถเลื่อนปรับได้นะคะ แล้วแต่ความถนัดเลยนะคะ สำหรับในส่วนของด้านบนนะคะ แผงบังแดดคู่หน้านะคะ พร้อมกับไฟส่องสว่างนะคะ ให้เรียบร้อย กระจกมองหลังนะคะ จะเป็นปรับแสงอัตโนมัตินะคะ ระบบปรับแสงอัตโนมัตินะคะ ด้านบนนะคะ ไฟตรงที่คู่หน้านะคะ จะเป็นแบบ LED นะคะ แล้วก็มีปุ่มกดเปิดปิดซันรูฟนะคะ เดี๋ยวเราลองเปิดให้ดูกันนะคะ ตัวนี้ เป็น2ชั้นนะคะ ด้านล่างนะคะ จะเป็นตัวทึบนะคะ ตัวทึบแสงนะคะ ตัวกรองบังแสงแดดนะคะ ส่วนด้านบนจะเป็นกระจกใสนะคะ สามารถใช้งานได้ปกติเลยนะคะ เมื่อซันรูฟเปิดนะคะ จะมีแผงกันด้านหน้าให้ตั้งขึ้นแบบนี้เลยนะคะ ใช้งานได้ปกติทุกอย่างเลยนะคะ อุปกรณ์ต่างๆนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ เดี๋ยวเรา ไปชมนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้าและโครงสร้างด้านหน้ากันนะคะ สำหรับในส่วนของโครงสร้างด้านหน้านะคะ ฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะคะ ตัวบาร์โค้ด serial number นะคะ สติกเกอร์นะคะ ยังอยู่นะคะ ไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนนะคะ คันนี้ฝากระโปรงเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ สำหรับในส่วนของห้องเครื่องนะคะ เป็นห้องเครื่อง ที่สะอาดนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ รอยมาร์กนะคะ ตามจุดต่างๆ จากโรงงานเนี่ยยังอยู่ครบเลยนะคะ ห้องเครื่องใหม่มากๆนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ใช้งานมาเพียงแค่ 75,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ รอยมาร์กยังคงชัดเจนทุกจุดเลยนะคะ ไม่มีการดัดแปลงเครื่องแน่นอนนะคะ คันนี้
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคันนี้นะคะน่าใช้งานนะคะ ราคาไม่แพงผ่อนสบายๆนะคะ สำหรับลูกค้านะคะที่ต้องการมาทดลองขับนะคะ หรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะไม่ว่าจะเป็นขอรายละเอียดรถเพิ่มเติม หรือว่าสอบถามเกี่ยวกับการจัดไฟแนนซ์นะคะสามารถโทรได้ที่เบอร์ 0957408265 นะคะเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดรีวิวรถสวยๆทุกคันของทางบริษัทเพชรยนต์ด้วยนะคะฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ